สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับนี่ เราไปชมเจ้ายักษ์เชียงรายครับ ชั่งล่าสุดนี่โล9นะครับ ตัวเมียโล1ขีดกับประมาณกับ1กิโลนะครับ อยู่ด้วยกันครับยังแบบ1ต่อ2นะครับ ที่ฟาร์ม เราใช้ระบบน้ำเป็น จุกน้ำหมูเล็กนะครับทำให้เขานะครับ อันนี้พอดีมีลูกค้ามาเที่ยว ดูงานก็เลยพามาชมซะหน่อย ว่าความเป็นอยู่เขายังไงนะครับ รู้สึกว่าคลอดนะครับ คลอดได้2วันละ เห็นแม่บอกว่ามีตัวเดียวนะครับ ลูกโทษหรือเปล่าหรือว่าจะออกมาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ ก็พามาดูนะครับเดี๋ยว ก็จะพาไปดูบ่อต่อไปนะครับ ผมก็ เลี้ยงแบบ1ต่อ2นะครับบ่อพวกนี้นะครับตรงนู้นก็เป็นบ่อผสมนะครับตรงนู้นนะครับ บ่อผสมนะครับ อันนี้ก็ พาเที่ยวชมยากหน่อยนะครับ นั่งรถเข็นนะ <laughs> ต้องเข็นไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยครับนี่ครับ ก็ผมไม่ได้เลี้ยงเชื่องอะไรนะครับ ในฟาร์มนะครับ เชื่องในฟาร์มนะไม่มีเวลาด้วยนะครับ เลี้ยงเยอะด้วยอันนี้เป็นหนูขาวครับ หนูขาว หนูเผือกนะครับมี3สีเลยนะครับ อันนี้เจ้า3สีครับนะครับ มีสีขาว สีทองสีดำนะครับจะ3สีนะครับ นอนสบายนะครับ อย่าง1ต่อ2ครับนะครับ เอาหญ้าอะไรให้เขานะครับ พากันคว่ำถาดอาหารเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำเป็น ฝาปิดของผมครับมีมือจับนะครับ ใส่บานพับนะครับ ทำแบบง่ายๆครับช่องระบายอากาศ2ช่องนะครับ ใส่ตะแกรงหนานะครับตะแกรงลวดหนานะครับ ใช้หินอะไรปิดนะครับกันเวลาถ้าลมแรงอะไรช่วยได้นะครับ บางคนไม่ปิดนะเวลาลมพัดมาฝาเปิดนะครับฝนตกใส่บ่อ จะลำบากนะครับ ทำความสะอาดยากด้วยเนาะ ตรงก็เป็นทุ่งหญ้าหวานครับปลูกไว้นู่นมีทั้ง หญ้าเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอลตัดทั้งแบบสดแล้วก็ แบบ ไปสับ อัดให้หนูนะครับ อัดใส่อาหารเม็ดนะครับผม ผมก็ทำไว้หลายอย่างครับนะครับ ให้คนมาดูทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ อันนี้ก็หลังคาก็เป็นแบบฉนวนกันความร้อนหมดครับ ตรงนี้ก็ฉนวนกันความร้อนทั้งหมดนะครับ ว่าหนูไม่ชอบร้อนเนาะเลยแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยครับ ระบบไฟก็ใช้แบบโซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ค่าไฟ0 บาทส่องได้ทั้งวันทั้งคืนครับ อันนี้ รู้สึกว่า 45 วัตต์นะครับ ตอนนี้นะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับผม สว่างทั้งคืนครับ จนถึงเช้านะครับ ก็สบายอย่างนะครับ ผมก็มี ทั้ง หนูคอนโดนู่นครับหนูคอนโดนะครับ หนูคอนโดแล้วก็ หนูคอนโดแล้วก็ คอนโดแล้วก็พวกนี้เป็นห้องขุนครับห้องขุนนะครับ ห้องขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอยู่ข้างใน ห้องขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้ก็ระบบปรับอากาศครับอันนี้เมื่อกี้เที่ยงปุ๊บทำงานอัตโนมัตินะครับ ตั้ง timer ไว้ครับนะครับใส่ ตั้ง timer แล้วก็ใส่ชุด magnetic ควบคุมป้องกันการเกิด overload นะครับ เวลาทำงานหนักหรือว่าไฟฟ้ากระชากอะไรเงี้ยนะครับ พัดลมข้างในนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ฟาร์มนะครับ ที่ฟาร์มตอนนี้เราหุ้มฉนวนทั้งหมดนะครับ แล้วก็แดดร้อนครับนะครับก็เลยหุ้มทั้งหมดนะครับ ระบบน้ำก็อัตโนมัติทั่วฟาร์มนะครับ จะเป็นจุกน้ำหมูเล็กนะครับโดยเล็กหนูใหญ่กินได้หนูเล็กกินได้นะครับ ส่วนคอนโดก็โน่นครับ เป็นแทงน้ำนะครับเป็น cooler นะครับ ใส่รูปโลรูปลอยนะครับ จุกน้ำก็ เป็น หัวทองเหลืองนะครับสำหรับหนูคอนโดนะครับที่ทำไว้ คอนโดก็มีหลายเวอร์ชันนะครับตอนนั้นข้างในนู้นจะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับไอ้ตรงกลางนี่ขุนไซโลส่งอันนั้นจะเป็น เป็นรุ่นที่2อันนี้เป็นรุ่นที่3จ้างช่างทำมันก็เลยจะสวยหน่อยทำเองมันก็ไม่ค่อยสวยแล้วครับ <laughs> นะครับผมก็เน้นแบบเลี้ยงทำฟาร์มแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าผม เป็นผู้พิการนะทำอะไรเองไม่ได้ก็ พยายามคิดค้นและพัฒนาแล้วก็ ทำอะไรให้มันง่ายไว้นะครับ ว่าผมให้แม่ผมให้อาหารครับนะครับ แม่ผมก็เลิกตลาดมาก็ 3-4 ทุ่มนะครับให้อาหารนะครับผม ก็ พยายามคิดค้นและพัฒนาไปเรื่อยๆครับในฟาร์มนะครับ อะไรไม่ดีผมก็เปลี่ยนนะครับ ระบบน้ำอะไรไม่ดีผมเปลี่ยนหมดครับ เริ่มจากนู่นนะครับ จาก แก้วน้ำธรรมดานะครับ แตกไป2 โหลนะครับแม่ล้างทุกวันบ่นทุกวันนะครับว่ามันสกปรกมันขี้ใส่มันเยี่ยวใส่ เอาหญ้าใส่ได้ล้างทุกวันนะครับ ก็ปรับปรุงมาใช้ จุกน้ำทองเหลืองเดินทั่วฟาร์ม เดินทั่วฟาร์มปุ๊บหนึ่งบ่อ หนึ่งบ่อดึงสายหลุดน้ำท่วมบ่อบ่ออื่นไม่ได้กินก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับนะครับเราทำเป็นแบบขวด เสียบอย่างเงี้ยครับแบบขวดเนี่ย ทั่วฟาร์มนะครับเมื่อก่อนนะ แล้วก็รื้อใหม่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเวลาเปลี่ยนน้ำเติมน้ำก็ใช้ระบบอัตโนมัติทั่วฟาร์มนะครับ ให้แต่อาหารอย่างเดียวเลยทีนี้ครับสบายนะครับ ก็ยินดี ต้อนรับทุกท่านที่มาศึกษาดูงานที่ติดต่อเข้ามานะครับ ที่มาดูการเลี้ยงหนูแบบ ยุคใหม่นะครับแบบอย่าง Smart Farmer นะครับ 5.0 นะครับเน้นเทคโนโลยีแบบง่ายๆเข้ามาช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานจะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ หลอดไฟก็เป็น LED นะครับ หลอดไฟเป็น LED นะครับผมประหยัดไฟนะครับ ระบบทำงานอัตโนมัตินะครับ ระบบน้ำอัตโนมัติตัวฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับ มาดูงานได้ครับไม่ซื้อหนูจากผมไม่เป็นไร บอกกันได้ฟรีๆนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ ก็ ขอบคุณ ทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ คนสั่งจองเยอะนะครับผลิตไม่ทันนะครับผม ต้องมีทีมงานมีสาขาช่วยเลี้ยงนะครับ ให้ผมเลี้ยงคนเดียวผลิตไม่ทันหรอกแค่100 ตัวนี่เลยต่อเดือนนี่ผลิตไม่ทันนะครับ ลูกค้าสั่งหลายร้อยตัวนะครับ ยอดรวมที่ผมส่งไปนี่ก็ หลายสิบชุด <laughs> นะครับจองไว้ก็หลายสิบชุดเหมือนกันนะครับผม นะครับ ก็สนใจก็ปรึกษาได้ฟรีครับไม่จำเป็นต้องซื้อหนูจากผมไปนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ